Star of David
อ่า มัน ถ้าอาจารย์สอนไว้นานแล้วนะ เออทีนี้อันเนี้ยสมมุติถ้าเราอยากจะเอาไปประจุพลังเคล็ดบางอย่างหรือเราอยากจะทำให้ให้เคล็ดเรามันมีพลัง ช่วงนี้อาจารย์ไม่อยู่นะบางครั้งก็ต้องช่วยตัวเองบ้าง ก็ก็สามารถทำได้ ก็วาง อัญมณีหกลูกเป็นรูปสามเหลี่ยม สองอันซ้อนกันแบบเนี้ย แล้วก็เอาของที่เราจะประจุพลังเอาไว้ตรงกลางก็ได้ สมัยก่อนท่านอาจารย์ก็สอนให้ให้เราเราทำ ทำประจุพลังเอง นะครับก็ใช้วิธีนี้ ที่ตอนนั้นตั้งใจว่าจะทำไว้ในห้องห้อง ห้องเซียนนะ ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวไปว่าจะทำ หาอัญมณีอยู่ ลูกใหญ่ๆหน่อยนะ
แต่อันนี้อาจารย์อันนี้ท่านอาจารย์เก็บไว้นะคะแล้วก็อัญมณีก็เอามาจากที่บ้านภูเขา
อ่า ก็เพิ่มเติมนะสีของอัญมณีก็สีเขียวธาตุไม้ใช่ไหม
อืม
อาจารย์ให้ใช้เจ็ดสีเลย นะครับดึงดูดเงินทองถ้าสีแดงเป็น ธาตุไฟเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งสีม่วงธาตุไฟเสริมสติปัญญาให้แข็งแกร่ง สีเหลืองธาตุดินดึงดูดทรัพย์สิน สีขาวเพิ่มความแข็งแกร่ง แล้วก็สีดำธาตุน้ำช่วยป้องกันอัปมงคลสิ่งเลวร้าย <coughs> สีฟ้าธาตุน้ำช่วยเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่งนะครับ ก็
ตัวจานน่าจะเป็นหยกค่ะเป็นหยกหยกน้ำผึ้ง
หยก หยกสีเหลือง
ใช่อันนี้ท่านอาจารย์เก็บไว้นานแล้วนะคะ
ก็จะเห็นนะใครไปเที่ยวบ้านภูเขาบ่อยๆก็เห็น อาจารย์ชอบเอาไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะนู้นโต๊ะนี้ เออ
เดี๋ยวนี้หาจานแบบนี้ยากแล้วนะเดี๋ยวนี้จะเป็นจานแก้วจานอะไรอะค่ะ
อาจารย์เป็น
ไม่มีแบบนี้แล้ว
เป็นเคียฟอสนะครับ
มีอยู่ประมาณนึงนะคะไม่เยอะ ที่เป็นจานอันเนี้ย
อืม ได้ได้จานไปคุ้มแล้ว
ได้จานไป จานของอาจารย์แล้วก็เห็นเห็นอันนี้ก็เอามาจากที่บ้านภูเขา
นี่บ้านภูเขา หินในโหลบ้านภูเขายังมีเยอะอยู่หลายโหลอยู่ อ่ะส่วนไอ้ blue golden นะ
Blue Goldstone ประกายดาวน้ำเงิน
เออ blue gold stone อ่า
Goldstone คือทรายทองอะป๋าแต่อันนี้เป็นทรายน้ำเงิน
ใช่ครับมันมันมีทรายน้ำเงินแล้วมันบางบางทีมันก็มี
อ๋อนั่นเป็น sandstone
มันก็มี sandstone มี silver sand อีกมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ
อ่ะ คล้ายๆกัน
เออเป็นตระกูลเดียวกันนะก็ silver sand บางทีเขาเรียกแถวเรียกหินหนุมาน ใช่ไหมที่อาจารย์สอนเรื่องหินหนุมาน มันจะมีประกายยิบๆนะครับ
ปีนประกายยิบยิบ
อ่าก็ นะก็เหมือนที่ท่านอาจารย์จริงๆมันมีมีมีเพิ่มเติมอีกนะนอกเหนือจากไอ้คุณสมบัติเมื่อกี้ที่เรื่องความมั่งคั่งนะครับ มันเสริมสร้างเรื่องถ้าสมมติใช้ฝึกพลังได้เสริมสร้าง พลังสมาธิได้ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ผลักดันแรงปรารถนาที่เราอยากจะสำเร็จอ่ะเอาวางไว้ใกล้ๆมันก็จะกระตุ้นให้ให้มีแรงปรารถนา มีมีแรดนะฮะแรดแรดก็ไว้ในเซฟ หันหน้าออก นะแล้วก็เต่าเต่าไว้ในเซฟก็ได้นะ ได้หมดเลยได้หมดทุกที่อ่ะ ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นของเก่านะครับเอามาทบทวนให้นะครับ อืม อืม นะเบียร์ เมา สีสีเหมือนเบียร์
พี่พี่อู๊ดพี่อู๊ดคะมีเหรียญหลวงปู่ละไมอีกนี่นะ
อันนี้สอนวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยาปีหกสิบนะครับท่านอาจารย์สอนนะเบียร์เบียร์ควอต
พูดไหม
gemstone นะครับ ก็เป็นตระกูลควอตที่มีสีเหลืองขุ่นคล้ายๆสีฟองสีของเบียร์ นะครับ ทำให้อวัยวะในร่างกายแข็งแรงแก้อ่อนเพลีย แก้ปวดข้อปวดกระดูก รักษากระดูกหักแตก แก้เบาหวานรักษาลำไส้นะครับรักษาตับ กระเพาะลำไส้ใหญ่ ข้อสามคุณสมบัติที่สามช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นไปตามปรารถนา อธิษฐานสร้างภาพให้เห็น ข้อสี่ ช่วยสลายปัญหาและอุปสรรคของชีวิตให้หมดไป ข้อห้า ปลดปล่อยพลังงานสเปกตรัม ที่ช่วยทำให้เกิดความเป็นมงคล และมีแต่ความสุขในชีวิต มีทรัพย์สินเงินทองพร้อมบริวารที่ดี วงเล็บ ต้องนับเป็นวาสนาถึงจะได้ครอบครองและล่วงรู้คุณสมบัติในการใช้ อันนี้ก็คือ
คืออันวันนี้มีเหรียญหลวงปู่ละไมเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจะไปอินเดียแล้ว อันเนี้ยถ้าใครบูชาเนี้ยรายได้ทั้งหมดหมอจะเอาไปถวาย ที่เนปาล อันนี้เป็นเหรียญที่ท่านอาจารย์เก็บไว้นะคะ
มีไหมขึ้นเลยใช่ไหม อ่าถ่ายแล้วส่งไลน์ไปนี่ป๋าคุยให้ฟังก่อน
ถ่ายถ่ายแล้วขึ้นเลยใช่
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเลยส่งแล้วมั้ย
เอออาจารย์เขารักเหรียญนี้มากเขาเก็บเขาเก็บอย่างเดียว
อ่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนอาจารย์เขามีปล่อยให้บูชาหรือเปล่า
มันจะ ว่าเดี๋ยวก็ค่อยคุยเดี๋ยวเราลูกเราคุยเรื่องอัญมณีก่อนเมื่อกี้นี้ ที่อาจารย์เขียนไว้วงเล็บว่า เป็นวาสนาที่ได้ครอบครองแล้วก็รู้จักคุณสมบัติในการใช้ คือป๋าก็เพิ่งคุยกับประกรณ์นะคือ พยายามจะหามาให้ให้พวกเราเห็นว่าไอ้วิธีการใช้อัญมณีเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เฉพาะของท่านอาจารย์ นะทางฝรั่งทางเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีหนังสือมีเทคเป็นเรื่องเลยแล้วก็มีคุณสมบัติซึ่งมันก็จะหลายๆข้อเวลาเราแปลแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่ท่านอาจารย์เขียนให้เรา หรือว่าสอนเราแต่ว่ามันจะมีแตกต่างคือวิธีการนำไปใช้ในทางอาถรรพ์ ซึ่งของฝรั่งเขาไม่มีไม่มีเรื่องความเป็นอาถรรพ์อย่างเช่นเอาไปวางไว้ทิศนี้เพื่อได้อะไรเอาไปจุดกับเทียนเอาไปถือไว้เอาไปอธิษฐานเอาไปส่องกับพระจันทร์อันนี้ไม่มีอันนี้มันเป็นความรู้ที่เป็นอาถรรพ์วิชานะครับมันก็จะมีแยกออกมานะเพราะฉะนั้นก็เหมือนท่านอาจารย์บอกอัญมณีแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติของมันพอเรารู้แล้วเรานำไปใช้เราก็ ให้นึกถึงคุณสมบัติเด่นๆที่เราอยากได้เรื่องอะไรแล้วก็เอาไปใช้ ใหม่ๆก็เอาติดตัวไว้ก่อนนะครับสัก สักสองสามเดือนมันก็จำหน้าเราได้แล้วเราก็เอาไว้บ้าน แต่ปัญหาก็คือต้องรู้จักล้างพลังบ้างนะครับเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันอาจารย์ค่ายกลใช่ไหมอ่ะบางทีเราล้างพลังแล้วเรากลัวว่าจะบรรจุพลังหรือว่า อยากบรรจุพลังใหม่เนี่ยเราก็เอาไปวางไว้ใกล้ๆค่ายกลพวกนี้ก็จะสามารถล้างพลังให้ หรืออย่างที่ เรามีชามเซเลไนท์ใช่ไหมเราก็เอาไปใส่ก็ได้ แต่ว่าก่อนอื่นก็คืออาจจะล้างน้ำทำความสะอาดด้วยน้ำไหลก่อนนะน้ำไหลก็คือหาชามเล็กๆตื้นๆเปิดแล้วก็ให้น้ำไหลเบาๆไป ก็จะล้างล้างพลังที่มันเกาะติดอยู่ออกไปนะการล้างเนี่ย ควรทำนะครับอัญมณีหนึ่งก้อนถ้าจะบอกว่าทั่วชีวิตนี้ใช้ไม่หมดหรอกก้อนเล็กนิดเดียวก็ไม่หมด แต่ว่าที่มันไม่ไม่มีพลังหรือมันให้ผลไม่ดีมันเหมือนกับว่ามันเปื้อน มันถูกห่อหุ้มด้วยด้วยพลังหยินหรือว่าพลังที่เป็นอัปมงคล ฉะนั้นพลังที่เป็นมงคลมันออกมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราได้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักเอาไปเวลาใช้แล้วต้องล้างพลัง อ่ะมาดูอันนี้ หืม เออไม่เป็นไรไม่ค่อยชัดเดี๋ยวก็ไปดูของจริงเอาที่พี่อุ๊ดนะครับหลวงปู่ละไม นะ สำนักสงฆ์สวนสมุนไพรจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้เป็นของปี ห้า
ค่ะ
ห้าสามนะสองห้าห้าสาม
ห้าค่ะ
หลวงปู่ปลุกเสกไว้ใช้ในด้านเมตตาค้าขายและโชคลาภ นะครับก็หลวงปู่ละไมก็เป็นอีกอีกครูบาอาจารย์หนึ่งที่ท่านอาจารย์นับถือนะครับ ก็ที่พวกเราคุ้นเคยและพวกเราได้ใช้กันไปแล้วแล้วมีติดตัวก็คือประหลอด จำได้ไหมไอ้ประหลอดลูกกลมๆเนี่ยเออนั่นแหละนั่นก็ของหลวงปู่ละไมนะครับ
อาจารย์เขาชอบชื่อรุ่นมั้งคะ ชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นด้วยครับแต่ว่าอาจารย์ชอบหลวงปู่คือคือสายที่
ใช่อาจารย์เขารักหลวงปู่มาก
ที่สายที่ ที่มีฤทธิ์ในการในการเสกประหลอด สำเร็จพวกนี้ส่วนใหญ่เกจิที่ที่เสกของพวกนี้จะเป็นเกจิสายที่เป็นสาย อิทธิฤทธิ์สายมีฤทธิ์ซึ่งถ้าอาจารย์ชอบชอบแบบสายที่บู๊ เนี่ยก็สายนี้ก็ดึกดำบรรพ์ก็มีพวกหลวงพ่อเดิมอะไรพวกนี้ที่ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ ที่จะเสกของได้หรือว่าสายสุวรรณภูมิเองก็เหมือนกันที่อย่างที่ท่านอาจารย์เสก อ่าประหลอดหุงประหลอดจากเอา ใบไม้เอา สมุนไพรต่างๆมารวมกันแล้วก็หุงมาเป็นประหลอดเพราะฉะนั้นถ้าเวลามีประหลอดเนี่ย ท่านอาจารย์เขาจะชอบนะครับแล้วก็เก็บไว้ไว้เอาไว้ใช้ไล่อัปมงคล ก็เป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่ท่านอาจารย์นับถือแล้วกันนะแล้วก็
ค่ะ อันนี้เรียกว่ารุ่นกินไม่ไหวใช้ไม่หมด
อ่านะพระผงกินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับ ก็มีอยู่ห้าห้าแบบนะมีปิดทอง
ห้าสี
ข้างหลังเป็นรอยพระพุทธบาท อืม อ่ามีสี่สี ไม่หรอกมีมีสี่นะ สีทองนี่ก็คือปิดทองนั่นแหละนะ
สีทองก็คือสีขาวค่ะเอามาปิดทอง
อ่าไว้ปิดทองคำ
ค่ะ
นะ เออ
โอเค
เนื้อเป็นพระเนื้อผงนะครับ ก็ ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ท่านอาจารย์
เดี๋ยว ใช่ เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจะไปอินเดียแล้วเอ้ยเนปาลแล้วค่ะ
นับถือ อ่ะก็รายได้ก็เอาไปทำบุญให้ท่านอาจารย์ต่อ
ทำบุญทำบุญค่ะ
นะครับ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไปเบรกก่อนนะครับกลับมาเรียนต่อ